ผมชื่อชัชวาลแพรพฤกษ์อยู่จังหวัดชลบุรี ผม เอ่อหัวเข่าผมเนี่ยไม่ค่อยดี ผมปวดบ้านสองบ้านไม้สองชั้นเนี่ยผมขึ้นลงขึ้นลงทุกวันเลยเนี่ยมันปวดที่หัวเข่าซ้าย ผมก็เลย เอ่อได้ไปเจออาจารย์จิตตา อาจารย์จิตตาก็แนะนำให้ผม ใช้ออโต้ตัวนี้แหละครับ กินได้ประมาณสองอาทิตย์ มันหายจากการเจ็บปวด ไม่ทรมานเลย แต่แต่ก่อนก่อนเนี่ยมันเจ็บปวดขึ้นลงโอ้โหนั่งยองๆก็ไม่ได้
เป็นยี่ห้ออะไรครับ
ออโต้ของ Masterpiece ครับ
อ๋อของ Masterpiece นะครับเป็นเป็นที่ไหนครับ
ครับ ผมเป็นที่หัวเข่าครับ
หัวเข่านะครับ ขอดูเข่านิดนึงได้ไหมครับ
เข่าเนี่ยครับมันจะปวดมากเลยครับ
อืม
ปวดแล้วก็ปวดแบบทนไม่ค่อยได้เลย
ครับ
นั่งก็โอยลุกก็โอยฮะ
ครับ และ
พอเดียว
ตอนนี้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ตอนนี้หายเลยครับ
กินมานานแค่ไหนครับ
ผมกินประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
อ๋อ ไหนขอยกผลิตภัณฑ์นิดนึงครับ
นี่ครับ
เป็นออสโต้นะครับ ของที่ไหนครับ
ของ Masterpiece ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับขอให้หายไวๆนะครับ
ครับตอนนี้ผม ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ สวัสดีครับสวัสดีครับ